สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ นี่แหละ มื้อนี้ก็ เข้ามาเลย พามาเบิ่งเด็กน้อยจ้า กินอิ่มแล้วก็ต้องพากันนอนเอเดดอาลาดแล้วจ้ะ นอนยาวเลยนี่ นี่ วันนี้พี่เกอร์ไม่ออกนะ ออกสองมื้อตรวด ตกของสองมื้อรวดเลย จับอาบน้ำสองมื้อละ เนี่ย สลิดคือจ่อยลงคักแท้หึ ข้าวบ่ค่อยกินเด้นี่ เนาะเฒ่า แม่นบ่ หน้าฮ้อนไหม ลูกข่อยบ่ค่อยหิวข้าว บ่ค่อยกินอาหารเลยเด้ เนี่ย เนี่ย ลงบ่ได้เตะ ปล่อยเขา เดี๋ยวเขาลงเขาก็โดดเองแหละ เขาลงบ่ได้บ่พ่อ เป็นหยัง สิหมอกลงบ่ได้บ่หมอก กินบ่หยุดบ่หย่อนนะ คันมีให้กิน กินได้เบิดมื้อละ กินสุดนี่แล้วก็เซาแล้วเด้อนะ บ่ได้ให้กินอีกละ กินแล้วพากันอ้วกแตกอ้วกแตนพุ้นน่ะ น้ำตาลมันคึกคืนคักนะน่ะนะ แล่นตีปีกปั๊บๆข้างนอกอะ โอ้ย จะแม่นเนาะ ซั่วบ่เฮ็ดหมันเนี่ยพี่น้องเอ้ย บ่กลับฮอดบ้าน โน่น ขุนศึกพุ้น มันถนนแฉะบ่ละเฒ่าเอ้ย จ้ะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มาเบิ่ง นี่ เบิ่งเพิ่นนอนนู่น นู่น ส้มโอ เพิ่นนอน ขุนศึกกินไปแล้วนะ นี่จ้ะ นี่ กินแล้วก็นอนสบายใจเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย นั่นน่ะ นี่ กินแล้วก็พากันหาหม่องหลับหม่องนอนเด้อพี่น้อง บัดนี้ เอารถเข็นมาตั้งแบบนี้มันก็เลยแคบไหม ลูกเต้าบ่มีหม่องสิ นะ นี่จ้ะพี่น้อง กินแล้วเพิ่น เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็หาหม่องนอนเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ระวังน้ำมันขี้แมวหยดใส่หัวเด้อ อยู่เทิงหลังคาน่ะ นี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่เข้ามาเบิ่งพ่อๆ แม่ๆ FC พาให้มาเบิ่งลูกๆ นี่จ้ะ เพราะว่ากันกินอยู่จั่งใดเป็นจั่งใดนะจ๊ะ ซุมื้อนี่ละจ้ะ ก็สิถ่ายแบบนี้ละจ้ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ ที่แวะเวียนเข้ามาเบิ่งแม่ๆ FC ที่บ่ถิ่มกันเด้อจ้ะ คอยให้กำลังใจลูกหลาน คอยให้กำลังใจลูกๆ เต้าๆ นี่ นี่จ้ะ เด็กน้อย บุญรอดบ่ทันเข้า เออ บุญรอดเข้าแล้ว ตาลบ่ทันเข้า ยังแต่ตาล ยังแต่ตาลตัวเดียวเขาหรอ เหลือเจ้าตาล ที่เหลือก็หาหม่องหลับหม่องนอนแล้ว ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นก็อยู่โน่น เดี๋ยวนี้ใบเฟิร์นเข้าบ้านแล้ว ติดเข้าบ้านแล้ว เมื่อก่อนไม่เข้า นอนลูกเดียวนะ ส้มโอกินอิ่มแล้วก็นอนนะ เนี่ย สลิด เอ๊ะ เบิ่งในนี่ก็บ่จ่อยแล้วเนาะ อ้วนท้วนอยู่ ใส่อิหยังกินเนาะมื้อนี้เนาะ บ่มีหยังสิกินแล้วมั้งพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็นอนอยู่ทุก ดำเกิงมาใช่เนาะ โอ้ย ดำเกิงนอนอยู่พุ้น อยู่ข้างในพุ้นเลย นั่นน่ะ หลับ ดำเกิงน้อยนอนอยู่ข้างใน พี่น้อง โน่นสวย คนสวย โน่น โน่น โน่นคนสวย โน่นน่ะ โน่นคนสวย โน่นน่ะคนสวย นี่ นี่ นี่คนสวย นี่ นี่ เอ๊ะ เอ้ย อย่ามาอีนี่แม่ได้ไหม ใบเฟิร์นคิดยังไงมาอ้อนแม่วันเนี้ยฮะ ทุกทีไม่เข้าใกล้เลย ทุกทีไม่เข้าใกล้แม่เลย วันนี้คนสวยมาอ้อนแม่แล้วเนี่ย อะจ๊ะ ไป นอนลง นอนลงกับพี่เกิด จ๊ะ หัวก็อันนี้หมดแล้วเนี่ย ไม่ต้องออกข้างนอกหรอกลูก โดนเขากัดไปหมดเลย โดนขนหลกขนล่นหมดเลย ส้มฉุนมาแล้ว เหลือส้มฉุนกับ เหลือส้มฉุนกับน้ำตาลไม่เข้า นี่ก็สิขอปิดคลิปด้วยจ้ะ จะขอปิดคลิปนะ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆ ด้วยจ้ะ แล้วก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ จ้า สำหรับการติดตามค่ะ ขอให้พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยจ้ะ ร่ำรวยเงินทอง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ดีมีแฮงด้วยจ้ะ สวัสดีจ้า